สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์เมื่อคืนนี้นะเพื่อนศพกระตุกศพกระตุกจากแถวประมาณ 57,000นะครับขึ้นมา 59,000นะลักษณะของ feeling ก็คือเหมือนขึ้นมานั่งก่อนแล้วก็เอาไงต่อดีวะจะขึ้นมายืนดีไหมนะครับเพราะว่าแนวต้านก็ยังมีการกดบีบลงมาเรื่อยๆอยู่แล้วก็โครงสร้างยังมองเป็นลักษณะของการ sideway ออกข้างอยู่นะครับซึ่งข่าวเช้านี้ที่น่าสนใจก็จะมีทางฝั่งของ SEC หรือว่ากลตนั่นเองนะครับที่เรียกว่าเตือนแล้วกันเตือน FTX นะครับแล้วก็ห้าม FTX ในการคืนเงินผู้เสียหายเป็นคริปโตนะครับยังไงก็ต้องคืนเป็น stable coin นะครับซึ่งข่าวนี้ก็อาจจะส่งผลทำให้ตลาดมีการ dump เกิดขึ้น หรือว่ามีการเทขายเกิดขึ้นอีก เพราะว่าเฮ้ยจะคืนเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยยังไงก็ต้องขายก่อนอะไรประมาณนี้นะครับภาพรวมตลาดตอนนี้เรามองกันอย่างไรในคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น FSC DFSA ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำคู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยต่อในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับ supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในช่องการเทรดแบบเรียลไทม์ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ รวมถึงความรู้พิเศษกลยุทธ์พิเศษนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการ snowball การ short เพื่อ lock value Elliott Wave ต่างๆเนี่ย เดี๋ยวจะพยายามอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในตัว listing ด้านในนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัวภาพรวมนะครับ Fear and Greed Index อัปเดตเช้านี้ขอ refresh นิดนึงนะ น่าจะอยู่แถวโซนประมาณ 26 นะครับเท่าเดิมนะเพื่อนกับเมื่อวานนะครับ ตลาดก็มีการดีดกลับขึ้นมานะ แต่ความกลัวก็ยังอยู่แถวโซนเดิมนะฮะ ตอนนี้ขึ้นอยู่แถวประมาณ 59,000 นิดๆนะครับ ในฝั่งของภาพ week เดี๋ยวมาเจาะดูกันในฝั่งภาพ month ด้วยนะว่าโครงสร้างตอนนี้เป็นยังไงนะครับเอาคอย ภาพรวมเขียวหมดนะครับ เขียวหมดเพราะว่าเมื่อวานหลายๆตัวเนี่ยอยู่ในจุด bottom มากๆละต้องรีบดีดขึ้นมาคือ Bitcoin มีสัญญาณให้นิดนึงปุ๊บไอ้พวกนี้ก็ต้องแบบโอ้โหพยายามขึ้นมาอยู่เหนือน้ำไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด new low ไปนี่แย่เลยบางตัว เช่น WIF เนี่ยขึ้นมา 14%นะครับก็ใกล้สาวโซนทุนมากๆละบอง7%นะครับ ORDI 21%นะครับ SATS 14% AVE 10%นะฮะส่วนใหญ่จะขึ้นมา กันยกแผงเลยนะครับเช้านี้นะครับซึ่งบางตัวก็ยังอยู่ในโครงสร้างที่ยังดูน่าเป็นห่วงอยู่นะเพื่อนต้องรีบๆขึ้นมานะเพราะว่า Bitcoin มีการ correction เกิดขึ้น นะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัวภาพรวมในฝั่งเฟดก็ยังมองเหมือนเดิมนะเพื่อนปรับลดดอกอยู่ 69%กับ 31%อีกประมาณ2 week เท่าเดิมนะครับแล้วก็ขยับดูในฝั่งของ long short liquidate นะครับมีฝั่งขา short port แตกนิดนึงนะแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับประมาณ 30,000 กว่าคน70 กว่าล้านเหรียญน้อยมากๆนะครับในฝั่งของ Bitcoin เทียบเป็นเงินบาทนะเพื่อนเช้านี้อัปเดตมายืน 2 ล้านละเมื่อวานหลุด 2 ล้านลงไปแถวประมาณล้านเก้ากว่าซึ่งโครงสร้างนี้ผมยังมองเป็น downtrend อยู่เพราะว่าถ้าเกิดดูจากตัวแนวต้านเนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะ อันนี้เราดูแบบสดๆจาก Exchange ของ Bitkub เลยที่มี Demand Supply จริงๆนะเพื่อนอ่ะด้านบนเนี่ยแนวต้านประมาณ2ล้าน7ขยับมา2ล้าน5ขยับลงมาแถวประมาณ2ล้าน4ตอนนี้ถ้าเกิดมันยังไม่สามารถเบรกพวกแนวต้านตรงนี้ที่เป็น supply สำคัญเนี่ยที่มีแรงเทขายกดลงมาก่อนหน้าเนี่ยบูบลงมาเนี่ย2ล้าน2ขึ้นไปได้นะก็ยังมองเป็น downtrend อยู่นะครับแล้วก็ด้านล่างที่มีแนวรับแถวโซนประมาณล้าน7ล้าน8กว่าเนี่ยนะครับซึ่งโซนนี้เป็นโซนที่สำคัญมากๆส่วนตัวผมคิดว่าเฮ้ยลงไปทำ divergence ก่อนแถวโซนเนี้ยแล้วก็ปิดด้านล่างมี divergence สวยๆเนี่ยน่าจะเป็นโซนการซื้อที่น่าสนใจมากๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันในฝั่งเงินบาทนะขยับมาตัว Google Trend นะครับล่าสุดมีการ search คำว่า Bitcoin เนี่ยน้อยลงมากๆเลยแล้วก็ drop ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ drop ลงมาค่อนข้างเยอะนั่นถามว่าน่าเป็นห่วงไหมก็ความ ผู้คนที่สนใจในเรื่อง Bitcoin เนี่ยตอนนี้รายย่อยน้อยลงนะครับแล้วก็ขยับมาในฝั่งของ SEC นะครับมีการเตือน FTX นะครับแล้วก็ต่อต้านในเรื่องการ payback ในฝั่งของตัวหนี้นะที่จะ pay เป็นในฝั่งคริปโตก็คือ pay เป็นคริปโตไม่ได้เนี่ยขายเป็นตัวstable coin ก่อนนะครับขายคริปโตเป็น stable coin ก่อนแล้วค่อยคืนนะนั่นหมายความว่าอาจจะไม่รู้นโยบายตรงนี้หรือว่าตัวเอกสารนี้ที่แจ้งเตือนมาเนี่ย เรียกว่าอาจจะมีวัตถุประสงค์ทำให้ตลาดมีการเทขายเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับก็นี้ก็มีการตั้งคำถามเกิดขึ้นนะครับขยับมาในฝั่งของตัว Ethereum ETF นะครับ Flow Table อัปเดตเช้านี้ก็ยังแบบ แห้งเหือดอยู่นะแรงซื้อในฝั่ง Ethereum น้อยมากๆนะครับแล้วเปรียบเทียบกับในฝั่ง Bitcoin Bitcoin ก็ น้อยเหมือนกันนะแต่ Bitcoin เพิ่มเติมมาคือแรงขายด้วยนะครับตอนนี้นะคือในฝั่งของ ARK ในฝั่งของพวก Fidelity Bitwise อะไรพวกนี้นะครับขายออกมารัวๆเลยหลายๆวันติดๆกันละตั้งแต่27นะครับจนถึง30นะตอนนี้นะเพื่อนก็แดงต่อนะครับ BlackRock แทบไม่ขายเลยนะครับขยับมานะครับนิดนึงในฝั่งของตัว September นะครับเดือนนี้เป็นเดือนกันยานะเริ่มสตาร์ทเดือนกันยาประมาณ3วันละก็ตอนแรกลบไปมา 2% นี้กลับมาบวกละ นะครับกลับมาบวกละ นะครับขยับมาในฝั่งของรูปแบบกราฟนิดนึงเช้านี้นะมีการศพกระตุกเกิดขึ้นเพื่อนๆก็คือถ้าเกิดเราเจาะดูในฝั่งของภาพเล็กๆนะภาพเล็กๆมีการดีดกลับขึ้นมาแล้วก็ยืนได้แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาต่อนะครับโครงสร้างตรงนี้ส่วนตัวผมมองว่าภาพ4ชั่วโมงเนี่ยน่าจะมีการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับส่วนตัวผมเนี่ยอาจจะไปเคลียร์ในพวกเอาคอยต่างๆที่แบบเราติดไว้ก่อนแล้วก็ดูสถานการณ์หน้างานในแถวโซนประมาณ 62,000 อะไรเงี้ยถ้ามันกลับขึ้นมาแถวโซนนี้นะกลับมาได้นะแต่ยังไม่สามารถเบรกแถวมัน 64,000 ได้เนี่ยแล้วก็มีสัญญาณอะไรแปลกๆให้เห็นนะ divergence เล็กๆอะไรเงี้ยเราอาจจะเคลียร์ในฝั่งของเอาคอยต่างๆบางตัวจะได้ profit บางตัวจะ loss อะไรเงี้ยก็ว่าไปเคลียร์ไปก่อนแล้วก็ settle ศูนย์ใหม่นะครับในฝั่งของ position รอบนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูหน้างานกันคราวนี้ถ้าเกิดมาดูกันในฝั่งของภาพเล็กๆนิดนึงนะภาพ1ชั่วโมงเนี่ยเริ่มมีสัญญาณการอ่อนแรงเริ่มมีเล็กๆให้เห็น คือสัญญาณ divergence เกิดขึ้นให้เห็นแล้วก็มีการขายทิ้งไส้ลงมานะครับในภาพ2ชั่วโมงเนี่ยลองเจาะดูดิ2ชั่วโมงไม่มีอะไรนะ RSI ก็ยังดูมีแรงอยู่นะครับในฝั่งของภาพ3ชั่วโมง เรามา zoom in ภาพย่อยในภาพ3ชั่วโมงก็ดูเหมือนพยายามจะยืนได้นะ4ชั่วโมงก็พยายามจะยืนได้นะเมื่อกี้ผมดูแบบ ดังนั้นแรงส่งในชุดนี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสขึ้นไปแถวประมาณ 63,000 ครึ่งทางได้เลยนะครับในมุมมองผมนะก็เดี๋ยวรอดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าเกิดสมมุติเขาสามารถ break out กลับขึ้นไปด้านบนได้เนี่ยเราอาจจะสวิปมุมมองมามองในฝั่งขา L ต่อก็ต้องไปซื้อแพงอ่ะคือมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีทางเลือกนะเพื่อนในการที่จะไปซื้อแพงเพราะว่าเราเล่นในการ break out ในฝั่ง Dow Theory ถ้าเกิดมันกลับขึ้นเบรกได้นั่นหมายความว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันพยายามตั้งลำที่จะเป็น wave ชุดใหม่ไว้แล้วก็รอย่อ follow buy ต่อ อะไรประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับในฝั่งของภาพย่อยนะคราวนี้มาเจาะกันในฝั่งของภาพใหญ่ๆบ้างภาพมันอาการดูโอเคมากขึ้นนะเพื่อนแต่เพิ่งเริ่มสตาร์ทเองนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้แท่งเนี้ยดูเหมือนพยายามที่จะทิ้งไส้ทิ้งไส้และยืนได้นะครับในฝั่งภาพมันแต่ในฝั่งภาพ week ดูอาการไม่ค่อยดีนะครับภาพ week มี engulfing กดลงมาดังนั้นเนี่ยไอ้ week นี้ที่มันจะทดแทนกันได้หรือว่าทำให้มันโอเคเนี่ย ฟื้นคืนชีพกลับขึ้นไปดีดกลับขึ้นไปเลยยืนแถว5 64,000ได้เนี่ยโอเคเรากลับไป follow buy ใหม่ นะครับดังนั้นเนี่ยแรงมันก็จะมีการหักล้างกันนะครับในฝั่งภาพ week นะครับซึ่งเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงนะคราวนี้เขาอยากไปดูในฝั่งภาพ day นะเจาะในภาพ day zoom in เข้าไปภาพ day ตอนนี้เป็นยังไงบ้างภาพ day เนี่ยแนวต้านมันมีการบีบเกิดขึ้นนะครับก็คือมีแนวต้าน ด้านบนนะที่เป็นโซน supply สำคัญนะแล้วก็ขยับมาแถวโซนประมาณ 60,000 61,000อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ขยับมาแถวโซนเนี้ยเดี๋ยวรอดูกันตอนนี้มันบีบอยู่มันกดลงมาแล้วมันก็ค่อนข้างบีบเป็นเรียกว่าเป็นกรอบแคบๆนะครับดังนั้นการที่ปรับตัวลงต่อก็ยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่ค่อนข้างสูงเพราะว่าอาจจะเป็นลักษณะของการ drop ลงมาทำขาใหม่แล้วก็ correction แล้วก็ drop ลงต่อนะครับซึ่งถ้าสมมติมันดีดขึ้นมาแถวประมาณ 60,000 กว่าๆเนี่ยผมจะเคลียร์เอาคอยไปก่อนแล้วก็ดูหน้างานอีกทีหนึ่งถ้าเกิด break out ได้ค่อย follow buy altcoin อีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็มุมมองการเทรดรอบนี้ประมาณนี้นะคราวนี้ถ้าเกิดมัน drop ลงมาลึกๆเนี่ยก็เป็นโซนสะสมโซนเดิมอะที่เรามองกันไว้ก็เป็นโซนที่แบบโซนนี้ไม่ควรหลุดแล้วถ้าหลุดนี่คือแยกย้ายอะไรประมาณนี้ในฝั่ง BC คือโซนประมาณ 30,000 ลงไปอ่ะหรือว่าประมาณแบบ 37,000 ลงไปเนี่ยคือเป็นโซนเก็บนะสุดท้ายนะครับขยับมา ในฝั่งของรูปแบบ ตัว wave 4เนี่ยตรงเนี้ย wave 4คือส่วนตัวอยากให้มัน drop ลงไปชุดหนึ่งไปทำ divergence นะครับอีกชุดหนึ่งแล้วก็แบบอาจจะขึ้นขยับขึ้นมาหน่อยแถวโซนนี้อะไรเงี้ยนะครับแถวกรอบ demand zone ก่อนหน้าที่คิดว่าน่าสนใจคือแถวโซนเนี้ยนะครับแถวโซนเนี้ย ถ้าเกิด drop ลงมาแถวโซนนี้ได้หรือว่าโซนด้านล่างได้เนี่ยอันนี้จะเป็นจุดที่ เรียกว่าเป็นจุดเก็บของได้ชุดหนึ่งตรงนี้แล้วก็อีกชุดหนึ่งด้านล่างนะครับซึ่งเป็นลักษณะ wave 4ที่กำลังขึ้น5นะครับดังนั้นตอนนี้มันก็จะน่าเบื่อนิดนึงนะจริงๆมันก็จะแบบ เฮ้ยดูเหมือนตลาดจะพังแล้วหรืออะไรเงี้ยต่างๆอะไรประมาณนี้แต่ที่สำคัญเลยถ้าเกิดเราอยากจะได้เอาคอยที่ discount หรือว่ามี downside ที่ต่ำเนี่ยต้องเก็บแถวโซนนี้แหละนะครับแถวโซนนี้แถวโซน4ขึ้น5อะไรประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็คือรูปแบบ wave ที่เรามองนะขยับมานะครับในฝั่งของตัว trend line ตรงนี้ยังไม่มองไม่เห็นอะไรนะ <laughs> คือยังไม่มีการ test อะไรเกิดขึ้นในตัว trend line ที่มันที่เป็นแนวรับกับแนวต้านด้านบน นะครับตอนนี้ก็แค่แบบกระตุกกระตุกแถวแถวเนี้ยอย่าง feeling อย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ยลุกขึ้นมานั่งก่อนแล้วเอาไงต่อดีว่าจะยืนไหมอะไรเงี้ยยังเป็นอารมณ์ประมาณนั้นอยู่แล้วก็ดูในกรอบเนี่ยยังเป็นลักษณะของ sideway อยู่ซึ่ง sideway ตรงนี้กินระยะเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะถ้าเกิดเราลองวัดดูมันกี่วันละ ตั้งแต่มัน sideway มานะ175 บาร์ก็ประมาณครึ่งปีได้นะครับประมาณครึ่งปีได้ในความน่าเบื่อตรงนี้swing swing swing อยู่ตรงนี้นะครับก็ผมคิดว่าถ้ามัน break out หลุดขึ้นไม่ได้หรือ break out ลงมาได้ น่าจะมีการเลือกเทรนด์ที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้น แล้วเราน่าจะมีaction อะไรที่สนุกสนุกมากขึ้นนะครับขยับมานะครับในฝั่งของตัว demand supply zone เพื่อน demand supply zone ก็จะมีโซนแนวรับ 2 แนวที่บอก 51,000แล้วก็ด้านล่างโซนเนี้ยนะครับ39,000ที่ไม่ควรหลุดนะครับถ้ายังวิ่งอยู่ในแถวกรอบนี้ก็ยังสามารถเทรดได้ยังสามารถเล่นได้นะครับแต่ตรงนี้มัน sideway เนาะก็จะเทรดยากนิดนึงก็เดี๋ยวรอ divergence แล้วก็เดี๋ยวหาจังหวะในการ snow กันหรืออะไรเงี้ยผมก็รออยู่คันๆอยู่อีกมุมมองนึงคือแบบ ขึ้นมาแล้วก็ break out แล้วก็ย่ออะไรเงี้ยว่าไปที ก็ต้องซื้อแพงอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยด้านบน นะครับตรงนี้เป็นจุดที่เราต้องซื้อแพงแล้วถ้า break out ขึ้นไปนะครับขยับลงมาในฝั่งของตัว trend line ในภาพใหญ่ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ยังมองโซนเดิมโซนนี้ ถ้าลงมาก็กำตอนนี้กำเงินรอ DCA ไปก่อนแล้วก็กำบิตคอยรอนะครับที่จะ snowball มาอีกรอบหนึ่งขยับมาในฝั่ง SMC SMC มองเป็น downtrend อยู่เพื่อน คือตอนนี้ก็ยังมองเป็น downtrend อยู่ยังไม่สามารถ break out แถวประมาณ 65,000 ขึ้นไม่ได้ที่เป็นโซนที่ผมมองว่าสำคัญนะครับโซนนี้นะครับแล้วก็แถวโซนด้านบนแถวมัน70,000นะครับซึ่งถ้ามันจะขึ้นเป็นโครงสร้างสวยๆเนี่ยนะมันคือจะต้องแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็แบบย่อไปแล้วเงี้ยทั้งหมดพอมันลงมางี้ปักงี้ปุ๊บมันก็เลยแบบเปอร์เซ็นต์การ drop ลงมันมีมากกว่า นะครับในฝั่งรูปแบบนะตอนนี้นะครับอ่ะคราวนี้ขยับมาดูในฝั่งดาวโจนส์เมื่อวาน ดาวโจนส์ไม่เปิดนะรู้สึกนะครับไม่เปิดนะเป็นวันหยุดนะครับแล้วก็น้ำมันยัง sideway ออกข้างอยู่นะครับดอลลาร์ดีดกลับขึ้นมา ส่วนตัวคิดว่าน่าจะขึ้นมา test แถวโซนนี้ได้แล้วก็swing sideway นะตอนนี้ก็ยังมองเป็นโครงสร้าง downtrend อยู่นะคือมัน downtrend มาแต่ด้านบนแล้วที่หลุดนะหลุด downtrend downtrend ลงมาเรื่อยๆนะครับในฝั่งของทองคำเพื่อนๆทองคำเช้านี้เป็นไงบ้างผมยังไม่ได้เจาะดูเลยนะทองคำขอดูกันนิดนึงทองคำเนี่ย ถ้ามา zoom in ดูนะครับ ส่วนตัวเนี่ย ผมอาจจะรอที่จะ S ด้านบนนะที่บอกไว้ แต่ถ้าเกิดมันเลื้อยออกข้าง แล้วก็ประมาณ 2-3 วันนะแล้วก็ correction เล็กๆ ผมอาจจะ short ตรงแถวโซนนี้เลย คือแรงในการขึ้นไป divergence อีกทีอาจจะไม่มีนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยคือแบบเลื้อยออกข้างนี้ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นมาชุดหนึ่งตรงนี้เราจะ follow short ลงไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวคิดว่า ขอดูนิดนึงนะภาพ4ชั่วโมงมันดูมีกำลังในการดีดไหมส่วนตัวคิดว่าตอนนี้ดูเหมือนจะพยายามมี divergence เล็กแต่ไม่มีนะ divergence เล็กๆก็ยังไม่มีเนี่ยดังนั้นเลยคิดว่าถ้าออกข้างเลื้อยออกไปเนี่ยแรงในการขึ้นน่าจะน้อยลง ก็เดี๋ยวอาจจะหามุมในการ short ที่ไม่ต้องขึ้นไป divergence ละนะครับ correction เล็กๆก็ short เลย แล้วก็ ทำเขาเรียกว่าอะไร หาจุดที่เป็นแนวต้านตรงนี้เป็นจุด SL ไปเลย ในฝั่งของการ short รอบนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูหน้างานอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูแรงในการดีดมันตรงนี้ก่อน ถ้ามันมีแรงดีดขึ้นไปรอ divergence ด้านบน แต่ถ้าไม่มีแรงดีด correction เล็กๆ short เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเลื่อนจุด TP ไปด้านล่างถ้าเกิดเรา short แถวโซนนี้นะก็จะเลื่อนจุด TP ไปด้านล่างแล้วนะครับก็อาจจะเป็นจุด L อีกทีนึงอะไรเงี้ยนะครับด้านล่างก็รอมัน crack ลงมา ซึ่งถ้ามาดูในฝั่งของภาพใหญ่ๆเนี่ย ภาพ week นะครับภาพ week เนี่ยมีการ divergence เกิดขึ้นแบบปิ่มมากๆแล้วนะทองเนี่ย นะคือเนี่ยดู เนี่ย new high new high new high divergence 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 จนหมดแรงแล้วนะแล้วก็ถ้า zoom in ในฝั่งตัวแท่งเทียนเนี่ยมีสัญญาณ engulfing ให้เห็นละใช่ไหมต้น week ก่อนหน้าเนี่ยก็คือ week ที่ปิดไปแท่งก่อนหน้าเนี่ยมี divergence เกิดขึ้นละไอ้มี engulfing เกิดขึ้นละก็คือเป็นสัญญาณของการเทขายอ่ะเห็นไหม engulfing engulfing ขึ้นมาขึ้นมา engulfing ตรงนี้ engulfing เล็กๆเพราะว่าตรงนี้มันเป็นคล้ายๆ doji นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันเดี๋ยวมาอัปเดตกันทีใน Discord นั้นเพื่อนก็สามารถเข้าไปตามแจมกันได้ในห้องXM Signal นะครับเช่นเคยนะครับก็มีน้องๆบางคนเทรด Silver ด้วยนะครับเนี่ยทำไมวิ่งจัง Silver ทำไมวิ่งจังเขา move ไปเทรด Silver กันหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็เทรดกันหลายๆ asset ในฝั่ง Forex นะครับก็มีทองคำมี Silver มีพวกดัชนีอะไรต่างๆ ก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้ในห้อง XM Member นะครับนำ UID มากรอกได้เลยนะครับแล้วก็ในห้องเว็บ3 Talk นะก็พูดคุยกันในเรื่องการเทรดคริปโตเริ่มกลับมาคึกคักนะว่าตอนนี้ตลาดเริ่มดีกลับขึ้นมาเมื่อวันก่อนพี่น็อตก็ให้ L ไปอยู่ในฝั่งโซดอสอะไรพวกนี้นะครับสามารถเข้ามาดูแนว SL แนว Target ได้นะครับในการเทรดส่วนตัวผมรอ Snowball อยู่แล้วก็ค้างเอาคอยต่างๆที่เดี๋ยวจะมาอัปเดตกัน ก็สามารถนำ UID มากรอกได้เลยนะครับในฝั่งของเอาคอยเพื่อนมาเจาะนิดนึงเอาคอยตอนนี้เป็นไงบ้าง zoom in เข้ามานะครับ OP เราดีกลับขึ้นมาเมื่อคืนนั้นเพื่อนก็เรียกว่าดอดาวมาครึ่งทางตอนนี้นะครับในจุด SL นะครับก็คิดว่าถ้าเกิดมันกระตุกกลับขึ้นมายืนได้ทำลักษณะของการเบรกพวกโซนแนวต้านพวกนี้ขึ้นมาได้นะครับจะเป็นโซนที่ค่อนข้างน่าสนใจคือขึ้นมายืนได้ต่อนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ follow trend ไปต่อนะครับในฝั่งของ WLD ก็ดูเหมือนพยายามจะกลับขึ้นมาไหมไม่หลุดใช่ไหมพยายามกลับขึ้นมานะครับพวกนี้คือถ้ามันหลุดเนี่ยคือมันกำลังบ่งบอกตัวเองว่าหมดอนาคต แต่ถ้าเกิดมันพยายามกลับขึ้นมาได้ในช่วงที่ Bitcoin มีการกระตุกขึ้นมากระตุกขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วกลับขึ้นมาเยอะๆหน่อยกลับขึ้นมาทำโครงสร้างดีๆหน่อย มันก็จะบ่งบอกว่าเฮ้ยเทรนด์ชุดเนี้ย เอาจริงนะแล้วก็ไม่อยากตายนะประมาณนั้นนะครับตัวพวกนี้คือตัวที่แบบเราเลือกแล้วว่าเฮ้ยมันจะตายไม่ตายถ้าตายเรา SL อะไรประมาณนี้แล้วเราก็ใส่เงินเข้าไปแบบเล็กๆในการเทรดนะครับถ้ามันไม่ตายมันเป็นเทรนด์จริงๆเราอาจจะกลับมา snowball ก็ได้ นะครับในฝั่งของ WIF เป็นไงบ้าง WIF ขึ้นมาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับก็ ลงมาแถวจุด bottom ตรงนี้ที่คิดว่าไม่ควรหลุดแล้วก็ SL อยู่ด้านล่างดีดกลับขึ้นมา ส่วนตัวคิดว่าตรงนี้น่าจะกลับได้ละ น่าจะกลับได้ละตัวพวกนี้คือตัวที่เรายังค้าง position อยู่ชิบะด้วยเช่นกันนะครับกลับขึ้นมาละนะครับก็รอเหมือนกันรอที่จะกลับขึ้นไปแถว test แถวโซนนี้แล้วก็เบรกกลับขึ้นไปทำ Dow Theory สวยๆ นะครับในฝั่งของเอาคอยนะเพื่อนตัวที่ยัง drop ลงอยู่แล้วยังมองเป็น downtrend ก็เป็นตัวที่แบบ new low มาพวก CRV อะไรพวกนี้เห็นไหม CRV พวกนี้มัน correction ขึ้นมาปุ๊บติดพวกแนวต้านนะมัน new low มาก่อนเนี่ยเราก็ติดแนวต้านพวกนี้ก็ follow short ลงมา TON ใช่ไหม ลงต่อนะครับลงต่อจากที่ มีข่าวแล้วก็โครงสร้างเราคิดว่าเฮ้ยเขาน่าจะลงลึกได้นะครับก็คิดว่าน่าจะจบ 5 ไปแล้วด้านบน คือด้านบนจริงเนี่ยผมมองค่อนข้างแม่นนะตรงนี้เอาจริงไม่ได้ชมตัวเองนะมองว่าน่าจะเป็น ending diag แล้วก็จบแล้วตรงนี้หลุดตรงนี้เราที่จริงเรา follow short ลงมาเรื่อยๆใช่ไหมแล้ว correction มันก็ follow short ต่อคราวนี้ไม่ต้องทำอะไรในฝั่ง TON นะครับบางทีจังหวะขาลงเราจะเทรดแล้วมีความกลัวนิดนึงนะใน ในการเทรดเอาจริงผมเทรดฝั่งขา short ก็ไม่ค่อยเก่งมากนะครับแต่จริงก็มองรูปแบบโครงสร้างค่อนข้างถูกก็ดังนั้นอาจจะต้องรอจังหวะที่แบบเฮ้ยถ้าเกิดเราจะ L ว่ารอจังหวะการ L ด้านล่างน่าจะสวยกว่าในฝั่ง TON เพราะว่าโครงสร้างมันน่าจะเป็นลักษณะของ 1 2 ที่ลงลึกนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับใน Discord สรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ Bitcoin ก็ศพกระตุกเพื่อนๆเมื่อคืนจาก 57,000 ขึ้นมา 59,000 นะครับแต่เป็นลักษณะของการนั่ง รออยู่เพื่อที่จะลุกขึ้นมายืนหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าลุกขึ้นมายืนเนี่ยควรจะต้องกลับขึ้นมาแถวประมาณ 64,000 อะไรเงี้ยนะครับให้ได้แต่ถ้าเกิดกลับมาไม่ได้มีการทำ divergence ในภาพย่อยๆแถวประมาณ 63,000 อะไรเงี้ยเราอาจจะเคลียร์ position ในฝั่ง altcoin ก่อนแล้วก็ reset ศูนย์รอดูใหม่อีกทีนึงแล้วก็อาจจะกลับไป follow ในฝั่งขา S อีกรอบนะครับเล็กๆก่อนแล้วก็รอการ confirm ในการเบรกอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงใน Discord ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับถ้าใครที่ยังใช้งาน Exchange หน้าต่างไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละแล้วไม่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ